สนับสนุนโดย Thailand Smile with you ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
บุกห้องนอนนะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สิ่งที่บอกคุณผู้ชมไว้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ห้องนี้นับรวมๆนาฬิกาประมาณ3เรือน
เออ
ชอบนาฬิกาจริง
แล้วนาฬิกาสวยทุกเรือน แล้วอย่างนี้ที่นอนแล้วก็ทำงานตรงนี้ทำเพลงแล้วถ้าคนนึงจะนอนคนนึงจะทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วห้องนี้ตอนนี้ไม่ได้ใช้นอนแล้วค่ะก็จะไปนอนกับลูกๆเพราะว่าเขาแบบอยากให้พ่อแม่นอนด้วยตอนช่วงนี้
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ของคุณสามีใช่ไหมหรือว่า
ของคุณสามีนี่แหละค่ะ
อ๋อนี่ของคุณสามี
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณ
นอกจากขับเครื่องบินแล้วยัง
ชอบเล่นดนตรีค่ะชอบเล่นดนตรี
ตีกลอง
โอ
ชอบ้
ย
เล่นได้ทั้งเปียโนกลองกีตาร์เบสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่มันคู่สร้างคู่สมที่แท้จริงเลยอ่ะ
ค่ะ
แปลว่าแล้วมุมนี้มุมทำเพลงของน้องเอิญ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคุณสามีที่เป็นคนแบบ ทำให้
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะก็แบบเวลาที่โปรดิวเซอร์เขาแบบ produce มาแล้วแล้วก็ส่งเพลงมาให้เราอัดเสียงที่นี่ค่ะแล้วก็มีแบบตรงไหนต้องแก้ต้องเพิ่มเติมก็จะทำที่นี่เลยแล้วก็ส่งไปที่บริษัทคืน
มันดูน่ารักกระมุงกระมิงนะแล้วมีไหมแบบคนนึงนั่งร้องคนนึงเล่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เวลาไลฟ์สดอะค่ะก็จะไลฟ์ห้องนี้กันแล้วก็สามีก็จะเล่นกีตาร์ให้เราก็จะร้องเพลง
อืม
โอ้ยทำไมน่ารักขนาดนั้น
ค่ะ ประมาณนั้น
เออ
น่ะ
ค่ะ
เออ
พี่เอิญคะแล้วพี่เอิญเนี่ยเป็น The Star ปีไหนนะคะ
อืม
ปีที่สองค่ะรุ่นแบบดึกดำบรรพ์เลย
โห
พศอะไรอะ
<laughs> ประมาณ47ค่ะ2547
47แก้มบุ๋มตอนนั้นเดินได้ยังอ่ะตั้งแต่ยัง
อุ้ย ไม่ได้เด็กขนาดนั้น
ไม่น่าเชื่อเลยแป๊บเดียว15 ปีแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วรุ่นนั้นมีใครบ้างอะคะ
ค่ะ มีพี่เอ็มอรรถพลค่ะแล้วก็มีพีทพล
อืม เออ
นิกรณวีค่ะ
ตอนเข้าประกวดเนี่ยประกวดสายลูกทุ่ง
สายลูกทุ่งเลยค่ะ
เออเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยหรือเปล่าชอบร้องเพลงลูกทุ่ง
เป็นใช่เป็นคนต่างจังหวัดเลยค่ะเป็นคนโคราชค่ะก็เลยแบบ
อืมลูกย่าโม
ฟังแต่ลูกทุ่งตั้งแต่เกิดเลย
แล้วตั้งใจเลยไหมว่าสักวันหนึ่งจะมาประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณเริ่มจากการแบบคุณแม่สอนร้องเพลงค่ะแล้วก็ เรียนร้องเพลงกับคุณแม่อยู่นิดนึงแล้วก็คุณแม่ลองส่งเขาประกวดก็
อืม
เริ่มแบบเดินสายประกวดค่ะแล้วก็พอมาวันหนึ่งเนี่ยเราโตขึ้นแล้วเขาก็แบบเออจริงๆถ้าเราร้องเพลงได้อย่างเงี้ย มัน มันก็ไม่น่าจะมีโอกาสที่แบบจะได้เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม
เออมามองตัวเองว่าเออเราก็น่าจะแบบ น่าจะเป็นนักร้องได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามุ่งมั่นแต่ทำไมถึงเลือกว่าจะต้องมาเป็นสายลูกทุ่ง
ก็จริงๆตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยคือเราฟังลูกทุ่งก็จริงแต่ว่า คุณแม่ก็ยังสอนร้องเพลงแบบหลายๆแนวไม่ว่าจะเป็นแบบไทยสากลเป็นลูกทุ่งเป็นสากลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ฟังบ้างพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยคุณแม่ก็แบบเป็นครูสอนภาษาไทยด้วยค่ะสอนแบบอ่านทำนองเสนาะสอนลูกเอื้อนพือเราทำได้ปุ๊บเราก็อยากต่อยอดในการร้องเพลงของเราก็เลยแบบลองลูกทุ่งดูแ
อ ม
แล้ว
ค่ะ
ล้วก็มันรู้สึกชอบ
ค่ะแล้วคุณแม่ก็คือชอบร้องเพลงเหมือนกันที่บ้านชอบเรื่องดนตรีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเหรอคะ
เออ
คุณแม่ชอบร้องเพลงมากแล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องค่ะแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสเนาะ
เอ อ
เหรอ
เขาก็เลยแบบส่งต่อความสามารถแบบของเขาให้เรา
คือแล้วอย่างนี้ตอนน้องเอิญพอมาประกวด
นะ
The Star ตอนนั้นหวังเลยไหมว่า <tsk> ต้องแชมป์นะอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะการประกวด The Star คือมันเป็นอะไรที่ มันฟลุกสำหรับเอิญมากเลยที่จะตั้งแต่รอบแรกแล้วค่ะมันเป็นความบังเอิญมากกว่ารอบแรกคือที่ได้ไปแข่งที่ได้ไปสมัครคือ
อืม อืม
ไปเป็นเพื่อนของเพื่อนนี่ซ้อมปอมปอมเป็นนักกีฬาของโรงมหาลัยอะค่ะแล้วก็เพื่อนเขาอยากสมัครร้องเพลงแต่ว่าด้วยความที่แบบเพิ่งเข้ามากรุงเทพด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งเข้ามาเรียนกรุงเทพได้2
อืม
เดือนก็ไม่ค่อยกล้าไปไหนก็เลยชวนกันไปแล้วก็วันนั้นไปสมัครกับเพื่อนแล้วก็ไหนๆก็ไปแล้วก็เลยอ่ะลองเขียนใบสมัครด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะสรุปก็ได้ผ่านเข้ารอบ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอประกวดเสร็จแล้วแข่งขันเสร็จแล้วได้เป็นนักร้องเลยไหมคะ
โอ้โหกว่าจะได้เป็นนักร้องนี่หลังจากประกวด The Star ประมาณ3 ปีค่ะหลังจากที่จบการแข่งขันแล้วเนี่ยก็ทางพี่ๆแกรมมี่โกลด์ก็ติดต่อไปลองให้เข้าไป
อืม
test เสียงอะไรเรียบร้อยเขาก็แบบเอ้ยจับเซ็นสัญญาเราก็แบบมีความแบบดีใจมากว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้เป็นนักร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ผ่านไป3
อืมอืม
ปี3 ปีกว่าจะได้แบบ
อืม
เป็นหนึ่งเพลงที่เราแบบจะได้ร้องซึ่งตอนนั้นมันก็แบบหน้าสิ่วหน้าขวานมากว่า
เออ
มันจะเป็นยังไงมันจะดีไหมเพราะว่าลูกทุ่งแนวเนี้ยเราไม่เคยร้องเลยมันเป็นลูกทุ่งโมเดิร์นที่สมัยนั้นเนี่ยคนลูกทุ่งยังไม่ค่อยแบบ
เออ อืม
ให้การต้อนรับเท่าไหร่
อืม
แล้วในช่วงเวลา3
เออ
ปีนั้นทำอะไรอะคะก็คือฝึกร้องเป็นนักร้องฝึกหัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นนักร้องฝึกหัดของค่ายนักร้องฝึกหัดของค่ายนี่ก็จะไปออกคอนเสิร์ตกับพวกพี่ๆศิลปินแบบไปร้องเปิดวงให้เขาคอนเสิร์ตแล้วแบบสองเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนศิลปินเขาจะขึ้นอะไรเงี้ย
เออ อืมอ่ะแล้วมาเป็นนักร้องอาชีพได้ยังไง
ต้องบอกว่าอาจารย์สลาค่ะอาจารย์สืลาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเกือบจะไม่ได้เป็นนักร้องแล้วนะเพราะว่าสรุปแล้วคือแบบ
อ ม
พอประชุมแล้วไม่มีใครสามารถทำงานเพลงให้เราได้เลยเพราะว่าเขาคิดว่าบุคลิกกับเสียงแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
เออ
มันแบบมันค่อนข้างยากที่มันจะทำให้มันลงตัวให้แมทใช่ค่ะ
เออ มันอาจจะยังไม่ลงตัวตอนนั้นอืม
ก็เลยแบบว่า เสียใจมากตอนนั้นเสียใจมากพอเลิกประชุมแล้วเนี่ยปรากฏว่าอาจารย์สลาเดินมาแล้วก็บอกกับหัวหน้าว่าแบบ เออเดี๋ยว ผมจะลองทำดูละกัน
อ้าวเลยกลายเป็นครูสลาทำให้เองเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีโปรเจกต์หนึ่งที่อาจารย์กำลังจะทำอยู่แล้วก็เหมือนกับว่ากำลังหานักร้องอ่ะอีกเพลงเดียวเพลงสุดท้ายเนี่ยจะจบอัลบั้มแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะให้ใครร้องดีก็เลยเดี๋ยวลองให้เอิญร้องดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมันเป็นดวงจริงเพลงนั้นคือเพลง
คำรักโหลโหลค่ะ
อ้าวแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้คนรู้จักเราเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นเพลง cover ของพี่ลูกนกสุภาพร
คำรักของพี่แจกง่ายเหมือนจ่ายน้ำบัตร ไม่มีข้อจำกัด เจอสาวใดก็จ่ายคำรัก นอกจากฝันที่เป็นนักร้องเนี้ยพี่มีความฝันอย่างอื่นไหมคะ
จริงๆแล้ว อยากเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลง
เราต้องขอสามีให้สามีช่วยเปิดโรงเรียนให้เรานะ
ขอไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอคุณสามีเดี๋ยวพวกพี่ถามให้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะได้พูดคุยนะคะกับสามีน้องเอิญซึ่งแน่นอนว่าทุกวันนี้ก็ช่วยกันในการสร้างครอบครัวแล้วก็สานฝันกันและกันด้วยนะจะเป็นยังไงเนี่ยสัปดาห์หน้าเราจะได้เจอแน่นอนแต่ว่าสัปดาห์นี้นะที่มาพูดคุยกับน้องเอิญนะคะที่ก็มีนี่เลยค่ะเป็นน้ำแร่ชน Iceberg Refreshing Mist นะคะใช้แล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะมอบให้กับน้องเอิญนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
นี่เลย
ว้าว
มะม่วงแก้มบุ๋มมองใหญ่เลยอะเหมือนประมาณว่าทำท่าเหมือนจะไม่ให้แขกอะ
อยากกินแล้วอะ
มะม่วงไทยทิพย์นะคะชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิพย์ก็มอบให้กับน้องเอิญด้วยสัปดาห์หน้าก็จะมาพูดคุยกันแต่ว่ามาคุยกับน้องเอิญได้แน่นอนก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วนะคะแต่ว่าวันอาทิตย์หน้านะคะบ่ายโมงตรงค่ะคุณผู้ชมทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 พลาดไม่ได้นะคะกลับมาพบกันกับรายการคุยยกบ้าน
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
แสดงว่าตอนที่บอกรักสารภาพรักก็บอกกันตรงๆเลยแล้วพอบอกปุ๊บแล้วน้องเอิญว่าไงตอนนั้น
อ๋อ ก็คือก็มองเขาเขาก็มาเป็นที่หนึ่งในใจอยู่แล้วค่ะ
Amarin Tiwi.